เฮ้ยโยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มาดูเซ่เกมมิ่งและนี่คือ จี ที เอ วี Real Life อี พี ที่ เก้าสิบ ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม้กินเหยื่อ พอในมั่งหรือเปล่าครับเนี่ย ของตานี่ไม่ติดเลย เฮ้ยพ่อก็ไม่ได้เหมือนกันเหรอลูก อุ้ยรู้สึกว่าของตาจะติดแล้วครับพ่อพ่อดูดิพ่อโอ้โหโอ้โหพ่อตัวใหญ่มากพ่อดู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 แต่แต่ว่าตาจะได้แล้วแหละพ่อตัวเนี้ยดู ฮึบ ไอ้ตามึงตกอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งตกได้รถกอล์ฟ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหคันแรกก็หมาเลยนะผมโอ้อะไรวะเนี่ย ไหนแต่ลองตกอีกทีได้แม่เมื่อกี้เป็นไปได้ไงวะตักได้ตกได้รถกอล์ฟ ฮึบอ่าดูรอบนี้แต่จะได้อะไรหีอุ้ยมันจะตัวใหญ่มากเลยทุกคน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ย โอ้ย ไอตะมึงก็หมานเกินแม่งตกได้ปลาปลาฉลามด้วยนะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่ตาตกได้ยันปลาฉลามทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับผมเย็นนี้กินหูฉลามนะฮะโอเคโอ้โหดูดิพ่อ ตานี้ได้โคตรใหญ่เลยอีกสักพักนึงตาคงจะตกได้ปลาวาฬนะพ่อโอ้โหสุดยอด เฮ้ยแล้วใครโทรมามันเนี่ย อ้าวไอแอนโทรมาทำไมวะเนี่ย ฮัลโหลแอนมีอะไรเหรอ อะไรนะ ไปออกทริปเหรอ ออกทริปที่ไหนอะ โอ้น้ำตกเหรอเพื่อน โอเคโอเค เดี๋ยวกูหลอกพ่อกูแป๊บนึงนะ โอเคเพื่อนไม่เกินสิบนาที โอเคโอเค พ่อครับ ตาเจ็บท้องเหรอครับพ่อตาขอไปเข้าห้องน้ำที่บ้านได้ไหมครับพ่อ เออได้ลูกไปเลยลูกรีบไปรีบมานะ ครับพ่อ ที่จริงแล้วตาไม่ได้เจ็บท้องหรอกนะครับทุกคนตาแค่หลอกพ่อเฉยๆผมว่าตาจะไปออกทริปกับเพื่อนๆไปดีกว่า ตกปลาอะไรหูร้อนก็ร้อนพ่อนี่พาตามันลำบาก ไปดีกว่าไปหาเพื่อนยาฮู โอ้พอดีเลยวันนี้ตาได้เอาน้องผ้าห่มออกมาด้วยอ่ารถสำหรับออกทริปของตา ช่วงนี้ก็ทริปผีตาโขนนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ผีตาโขนเราจะไปทริปน้ำตกเจ็ดสีกันยาฮู ฮะเพื่อนเรานั้นเราที่บ้านต้นไม้ก็คือฐานลับของพวกเรานั่นเองฐานลับกลางป่าตีนภูเขานะครับ ไปเว้ยโอ้โห ตรงนี้นี่เองครับทุกคน นี่ทุกคนก็น่าจะจำกันได้เนาะเพราะแต่ไม่ได้มานานมากตรงเนี้ยโอ้โหแทบจะลืมอยู่แล้ว โอ้โหเพื่อนเราอยู่นี่เต็มเลย อุ้ย โย่เพื่อนๆโอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โย่เพื่อนๆมาแล้ว เฮ้ยทำไมมึงมาช้าจังเลยวะไอ้ตะ โอ้เพื่อนขอโทษแล้วกันกว่ากูจะหลอกพ่อกูออกมาได้อะพ่อกูพากูไปตกปลา โอ้แล้วบอกว่าสิบนาทีนี่พวกกูรอตั้งครึ่งชั่วโมงนะเนี่ย เออขอโทษขอโทษแล้วนี่ไปได้หรือยังเนี่ยก็เดี๋ยวเช็ครถอีกแป๊บนึงแล้วกัน มึงก็เช็ครถมึงด้วยแล้วกันเนี่ยเดินทางไกล จะได้ไม่พังกลางทางเอาโอเคเพื่อน ไปเว้ยพวกเราทริปน้ำตกกันวู้ฮู้ ไปฮะ ได้เวลาฮีโร่ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> ไปฮะทุกคนนี่ ไปไปไป บอกเลยทริปเนี้ยสองร้อยจีไออันไหวปะเพื่อนวู้ฮู้ โอ้โห รถไออันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อมาเลยแอนมาเลย นี่เครื่องบิ๊กบ็อกเหมือนกันนะผมรถใจแอนนะโอ้ย แรงนะเนี่ยใจแอนตีตูดมาติดๆเลยอ๋อ มาดิแอนไหวปะเพื่อนฮู้ เอ๊ บอกเลยว่ารถไม่ดับตามกูไม่ทันนะเพื่อนวู้ โอ้โห โอ้ยแอนโคตรซิ่งเลยทุกคน <laughs> แล้วเพื่อนที่เหลือแม่งตามเราไม่ทันเลยนะโอ้ยแฮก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 แหมมัวแต่มองท่อไม่มองทาง เจ้าโอ้โหโอ้ยดูสิทุกคนไอแอนแม่งเอาสุดว่ะ โอ้ โอ้ยไอแว่นแม่งเอาสุดว่ะโอ้โห จี้ตูดมาติดๆเลย มาดิแอนมาดิ ทุกคนเชียร์คำไหนครับระหว่างตากับใจแอน ถ้าเชียร์ตาเม้นหนึ่งมาเลยทุกคนถ้าเชียร์ใจแอนเม้นสองดูกันว่าใครจะถึงน้ำตกเจ็ดสีก่อน <laughs> ไอแอนแหกโค้ง <laughs> แม่เลยโค้งนะผมโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนที่เหลือก่อนนะครับ <laughs> เพื่อนที่เหลือมายังไงวะเนี่ยโอ้โหไอแอนกับโนบิตะแม่งซิ่งมากโอ้โหดูดิห่างกันเป็นโลเลยอ่ะโอเคโอเคจอดรอเพื่อนก่อนนะครับ แม่แอน รถนายก็เจ๋งเหมือนกันนี่เพื่อน <laughs> แต่ว่าชื่อรถกูไม่ไหววะเพื่อน <laughs> ฮิฮู ถอย รถกูซ้อนสองเฉยๆหรอกไอ้ตะ รถกูก็ซ้อนสองเหมือนกันนะเพื่อน รอบเนี้ยกูไม่แพ้มึงแน่นอน งั้นก็มาเลยเพื่อนยาฮู เกือบไงโอ้โหแอนมาอีกแล้วแอนมาอีกแล้ว ตีตูดมาติดๆโอ้ โห มาดิเพื่อนโอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วใจเย็น โอเคครับผม อันนี้ก็คือน้ำตกนะผมที่ตาจะมาเล่นวันนี้นี่เองนี่เลยโอ้โห น่าเล่นมากโอเคอ่ะเดี๋ยวเรารถมาจอดไว้ในร่มนะผมเพราะว่าเบาะจะได้ไม่ร้อนตอนกลับมาจากเล่นน้ำเอือ โอ้ยรถกูก็ล่มง่ายง่าย ล่มแล้วล่มอีกนะทุกคนบ้าอะไรไม่รู้ เอาแอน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 ใจเย็นเพื่อนตกเขาตายนะอ่านี่เพื่อนมานี่มานี่มานี่อ่ะรวมกันตรงนี้ อ่ะโอ้ยเพื่อนกูเป็นอะไรวะเนี่ยอยู่ไม่นิ่งกันเลยมันดีดอะไรกันเนี่ย ไปไว้พวกเราไปเล่นน้ำกันฮู้ โอ้ยดูสิทุกคน แม่กลับมารอบนี้คนคึกคืนมากเลยดูสิคนเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าทุกคนเคยดูหรือเปล่านะ อี พี ก่อนนะเนี่ยตะก็เคยมาเที่ยวแล้วน้ำตกเนี้ยแต่ตอนนั้นนะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าสถานที่นี้ยังไม่ค่อยดังครับตอนนี้ก็โอ้โหดูสิคนเต็มไปหมดนะโอ้โห มีที่ให้ตาเล่นบ้างไหมเนี่ย นี่ โอ้โหดูสิ แม่แต่ว่าตอนนี้มันหน้าฝนนะแต่ทำไมมาเล่นน้ำกันวะเนี่ย ไม่กลัวน้ำป่าไหลหลากแล้วเนี่ย เอาละฮะนี่แหละฮะเราก็เคยมาแล้วนะทุกคนแต่ว่าพี่ก็จำไม่ได้แล้วว่า อี พี เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้อ่า หน้าจอขวาแล้วกันนะทุกคนบนหน้าจอขวานะฮะตามนั้นเลยนะเออ อี พี นั้นรู้สึกว่าจะโดนโดนแดงด้วยนะคลิปโดนแดงด้วยตามนั้นแหละ <laughs> คลิปนี้ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะตอนเปิดคลิปเออดีฮะผมมาเพื่อนๆลงมาเลยเพื่อนๆมาเล่นน้ำกันวู้จุ่มจำจุ่มจำนี่ น้ำตกนะผมโอ้โหน้ำไหลเชี่ยวมากอุ้ย อุ้ยเพื่อนๆลงมาสิ เพื่อนเราไม่ลงมาว่ะแม่งยืนแอคอะไรกันอยู่บนนี้เนี่ย <laughs> ไปไปพวกเราเล่นน้ำเล่นน้ำจุ่มจำจุ่มจำ ดำน้ำหน่อย วุบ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 โอ้ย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 น้ำเชี่ยวมากทุกคนดูดิ <laughs> แม่ลอยไม่ไปเลยทุกคนว่ายไม่ไปนะฮะน้ำมันเชี่ยวมากดูดิ โอ้ยแต่ว่าพวกนั้นทำไมเขาว่ายได้วะเนี่ย ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะฮะอืม อ่ะอ่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนวิธีเล่นดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะโดดน้ำตกแล้วกันนะผมนี่ มันมีจุดกระโดดให้เรากระโดดสองจุดนะผมตรงนี้นะ นี่เลยเราก็มาโดดตรงนี้เนี่ยฮะนี่เอาล่ะเดี๋ยวตาจะตีลังกาให้ทุกคนดูนะครับมาแล้วยาฮู ลงสวยหรือเปล่าเนี่ย เหมือนหัวทิ่มมากกว่านะทุกคนเหมือนหัวทิ่มมากกว่าตีลังกาเออไอ้ขออีกทีขออีกที ชวบมาเพื่อนๆมาดิเพื่อนๆมีใครเล่นเป้าตรงเนี้ย มันจะอาจอาจจะเป็นของสำหรับเด็กๆแต่มันก็สนุกดียะฮู ตูม เฮ้เพื่อนๆเรามากระโดดน้ำสาบานเป็นเพื่อนรักกันดีกว่าโอ้เอาอีกแล้วเหรอไอ้ตาครั้งนั้นเราก็เคยมาโดดสาบานกันแล้วนะ ก็ครั้งนั้นน่ะชินาโมะกับไซนาเมะยังไม่มาไงแอนพวกเราก็สาบานกันแค่ไม่กี่คนเองตอนนี้มีชินาโมะกับไซนาเมะเราก็ต้องสาบานกันใหม่หรือเปล่าเขาว่ากันว่าถ้าเราเคยเสี่ยงตายด้วยกันพวกเราจะรักกันมากๆเฮ้ยเออได้ได้ โดดก็โดดวะแล้วทุกคนว่าไงสำหรับกูแล้วไอ้เต่าว่าไงกูก็ว่างั้น
Okay.
ใช่แล้วพวกกูด้วยโอเค งั้นก็มาโดดกันเลยเพื่อนงั้นไปเดิมเลยเดี๋ยวกูโดดคนแรก <laughs> มึงคอยดูนะเพื่อนๆ ดูดูดูเพื่อนๆกูไปแล้วยาฮู โอ้สุดยอด <laughs> นี่ตามลงมาเลยเพื่อนๆกูโดดมาแล้ว เฮ้เพื่อนๆมีใครจะโดดก่อนกูเปล่า โอ้โหแม่งเงียบกิ๊บเลย โอเคงั้นเดี๋ยวกูโดดคนต่อไปละกัน พวกมึงก็รีบๆตามกูมานะใครไม่โดดเดี๋ยวกูงอนด้วย ถือว่าไม่รักเพื่อนไปแล้ว ยาฮู ตูม โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดเลยตะแม่งโคตรหวาดเสียวเลยเพื่อน ดูดิแม่งโคตรสูง โอ้มันสูงจริงๆนะทุกคนดูสิ <laughs> หลายเมตรเลยนะผมถ้าเป็นตึกนี่ก็จะประมาณตึกชั้นที่ห้าเลยนะผมโอ้สูงมาก เออ เฮ้ยเพื่อนๆโดดมาได้เลยเพื่อน งั้นคนต่อไปกูเองละกันพวกมึงดูละกันนะเพื่อนๆกูจะโดดโชว์ให้ดู ยา วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ้เสียงตายมากเลย โอ้ยเพื่อนมาแล้วโอ้ยโอ้ยเสียวเลยเหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างโอ้ยเสียว มาเดี๋ยวรอบนี้กูเอง เฮ้ย เฮ้ยกูทำใจได้แล้ว กูทำใจได้แล้วไปแล้วจ้าเว้ย โอ้สุดยอด เป็นไงเพื่อนกูมาแล้วโอ้โหสนุกมากโคตรหวาดเสียว รอบนี้กูเองเพื่อนๆเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูกูอะแมนแมน <laughs> ไปแล้วยาฮู ตูม แม่ไม่กลัวโดนโดดแบบว่าโดดมาโดนคนข้างล่างเลยนะผม <laughs> โอ้สุดยอดเลยเพื่อนๆโอ้ยหวาดเสียวมาก แต่ก็ผ่านมาได้ เอาแล้วเพื่อนๆนี่ก็เหลือสามคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวครั้งนี้กูจะเป็นคนโดดเอง เฮ้ย ขอตั้งหลักไกลๆหน่อยแล้วกันหวาดเสียวทำใจ Let's go วู้ฮู้ตูม โอ้สุดยอด โอ้ มาแล้วเพื่อนๆโอ้ กูรอดไปได้ยังไงวะเนี่ยหัวใจแทบวายกลางอากาศ ชินามะกับไซนาเมะสู้ๆนะเพื่อนโดดลงมาเลยเพื่อนเพื่อนสัญญาว่าเราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป งั้นกูจะโดดก่อนแล้วกันนะชินามะโอเคเดี๋ยวกูจะตามไปคนสุดท้ายพี่โอเคน้องเดี๋ยวพี่จะโชว์เองฮ่า ตั้งหลักไกลๆเลยงานนี้ไปแล้ว ยาฮู ว้าวตูม แม่ไอเสื้อเขียวนี่เกือบโดนหลายรอบแล้วนะ โอ้ยมาแล้วตอนนี้กูก็ได้เป็นเพื่อนรักของพวกมึงแล้วใช่ไหม โคตรเสียว เฮ้ย อุ้ยก็สูงเลยโคตรกลัวโอ้มันกล้าโดดกันได้ไงวะเนี่ยดูสิแม่ อุ้ยคนเสียวเลย ทำใจหน่อยละกัน ไปแล้วจ้ายาฮู ว้าว โอ้สุดยอด โอ้ย มาแล้วเพื่อนๆโอ้กูรอดตายแล้ว ทีนี้กูก็เป็นเพื่อนรักของพวกมึงได้แล้วใช่ไหม ใช่แล้วเพื่อนๆหลังจากนี้พวกเราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป เย้ฮู พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เย้เย้ฮ่าฮ่าเป็นเพื่อนรักกัน